คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่สาครชาวบ้านในตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ โดยผมตามพี่เขามาทอดแหเพื่อจะเอาปลากลับไปทำเป็นลาบมะเขือนะครับ และลาบมะเขือที่ผมจะกินในวันนี้ ก็เป็นอาหารเฉพาะถิ่นของคนไทยเชื้อสายลาวแง้ว คือกลุ่มของพวกพี่เขา เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องตามผมไปดูครับ ว่าหน้าตาลาบมะเขือมันเป็นยังไงครับ หนองละหารขนาดกว่า สองร้อย ไร่ในตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี จะเป็นแหล่งน้ำที่ผมตามชาวบ้านในพื้นที่ไปทอดแห เพื่อจะเอาปลาช่อนกลับไปทำเป็นลาบมะเขือกันครับ โดยลาบมะเขือที่ผมจะชิมในวันนี้ เป็นอาหารเฉพาะถิ่นที่ชาวไทยเชื้อสายลาวแง้ว เขาจะทำกินกันเป็นประจำครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นอาหารประจำบ้านของพวกเขาเลยทีเดียว ชาวบ้านที่นี่เล่าว่าคนลาวแง้วในตำบลทองเอนถูกกวาดต้อนเป็นเชลยศึกมาจากเมืองเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม โดยลาบมะเขือเป็นอาหารลาวแง้วที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยนั้นครับ คุณผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปของผมก็คือ ผมจะต้องไปเก็บเอามะเขือไปทำลาบมะเขือวันนี้นะครับ ซึ่งลาบมะเขือของคนลาวแง้วนั้น เขาจะใช้มะเขือเปราะทำครับเดี๋ยวต้องตามไปดูครับ หน้าตาเป็นไงครับ มะเขือเปราะกับมะเขือพวง เป็นส่วนผสมสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นอกเหนือจากปลาที่ผมไปทอดแหมาครับ ขั้นตอนวิธีการทำก็ออกจะยุ่งยากสักหน่อย ตั้งแต่การต้มปลาช่อนด้วยน้ำปลาร้า หั่นมะเขือเปราะแช่น้ำเกลือก่อนจะนำมาต้ม
ก่อนอื่นก็ต้มมะเขือก่อนพอต้มมะเขือสุกก็ตักมะเขือขึ้นมา แล้วก็เอาปลามาปลาที่จะต้องใช้กับเครื่องเนี่ยเอามามาต้มกับปลาร้าน้ำปลาร้า
อืมครับ
จ้ะแล้วก็กรองกรองพอเป็นน้ำปลาร้าที่ใส่แล้วก็มาคั่วพริกหอมกระเทียมปนกัน
พริกพริกอะไรพริกสดพริก
พริก พริกพริกสดพริกสดแล้วก็คั่วปนกันเสร็จแล้วพอสุกแล้วก็มาใส่ครก
ครับครับ อืม
ไม่เป็นไง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าวก็ไม่เป็นลาว
พอใส่ครกแล้วไงต่อฮะ
ก็ ใส่ครกแล้วก็พอตำพริกละเอียดแล้วก็ใช้ไอ้มะเขือตำรวมแล้วก็ปลาที่เราใจอ่ะ ตำปนกับมะเขือ
อ๋อปลาที่เราแกะมาแล้วเนี่ยตำไปปนกับมะเขือ
จ้าแกะแล้วก็ปนกับมะเขือจ้า
อืมแล้วไงต่อพี่
จ้า แล้วแล้วพอผสมกันเสร็จแล้วก็เอาออกมาคลุกกับน้ำปลาร้าที่เราต้มกับปลาที่แล้วอ่ะ
ก็
ปนรวมกัน
อ๋อรวมๆกันก็จะเห็นที่ว่าอยู่ในอันนี้ตอนแรก
จ้า
ที่ว่าจะเป็นแบบนี้นะ
จ้าจะ
อ่าครับ
รวมแล้วจะเป็นแบบนี้แล้วก็มาใส่น้ำมันใส่น้ำมันแล้วก็ทุบหอมกับกระเทียมเจียวให้เหลืองๆแล้วก็เอาที่เราตำปนเนี่ยเรามาผัดอีกทีนึง
ต้องผัดอีกทีหนึ่ง
จ้าผัดอีกทีนึงก็ใส่โหระพาคราวนี้ก็เสร็จพิธีจ้า คราวนี้ก็ใช้ได้
แสดงว่าลาบมันผัดมาจากที่เราเห็นแฉะๆนั้นมันจะต้องออกแห้งๆนิดนึงใช่ไหม
จ้าจ้าขอให้แห้งหน่อยหนึ่งเลยจ้า แล้วก็ใส่โหระพาครั้งสุดท้ายก็เสร็จเลยจ้ะ
ก็เสร็จแล้ว
ก็ต้องทานได้นะจ้ะ
ลาวแง้วเป็นกลุ่มคนอาศัยอยู่รอบนอกเมืองเวียงจันทร์และหลวงพระบางในประเทศลาวจนกระทั่งปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามได้มีพระบรมราชโองการให้ไปปราบกบฏแข็งเมืองอาณาจักรล้านนา ซึ่งพระเจ้าอนุวงศ์กษัตริย์ของลาวในสมัยนั้นได้แพ้สงครามจนทำให้คนลาวแง้ว ได้ถูกกวาดต้อนมาในบ้านเราตั้งแต่นั้นมาครับ คุณผู้ชมครับ ลาบมะเขือวันนี้ เป็นอาหารที่ผม ค่อนข้างจะติดใจ ชอบโดยส่วนตัวเป็นพิเศษรสชาติของเขา เขาจะมาตำรวมกันดูมันเละๆนะฮะแต่รสชาติของเขาไม่ธรรมดารสชาติเขาจะเข้ม กลมกล่อมนัวๆจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด จะเค็มก็ไม่เค็มรสเขาจะพอดีจริงๆนี่แหละครับวิธีการกินของคนลาวแง้ว ที่มีที่นี่ครับ ที่ตำบลทองเอนจังหวัดสิงห์บุรีครับ